การระวังรักษาคนเก่งหรือพนักงานฝีมือดีที่เราเรียกว่า talented people เนี่ยไม่ให้ลาออกไปจากองค์กรของเราเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากของคนที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานนะครับ เพราะว่า คนที่เก่งๆคนที่มีฝีมือเนี่ยมักจะมีทางไปเสมอ ผมเคยตั้งคำถามกับกลุ่มที่ เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการที่มาเข้าอบรมเนี่ยเวลาที่ไปอบรมหลักสูตรทักษะหัวหน้างานหรือว่า PowerHarassment ก็ตาม ผมมักจะตั้งคำถามว่า ถ้ามีพนักงานคิดจะลาออกจากเราเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นพนักงานแบบไหน ที่คิดจะลาออก คำตอบที่ได้รับมักจะออกมาแบบนี้เลยนะครับว่าพนักงานที่มีทางไป มันก็น่าคิดว่า พนักงานที่มีทางไปเนี่ยคือพนักงานที่เก่งหรือไม่เก่ง ผมว่านะ พนักงานที่มีทางไปคือพนักงานที่เขารู้ว่าเขาสามารถ ไปทำงานที่อื่นได้สามารถที่จะไป ต่อยอดชีวิตของเขาได้หรือไปเติบโตก้าวหน้าในองค์กรอื่น ที่อาจจะไม่ใช่องค์กรปัจจุบันนี้ได้นะครับ ดังนั้นน่าคิดว่า ถ้าเราปล่อยให้คนเก่งๆลาออกไปจากเราเนี่ย โดยเฉพาะ ถ้าเรายังพอที่จะรั้งเขาได้หรือเรายังพอที่จะเจรจาพูดคุยกับเขาได้เนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ ถ้าจะให้ดี เรามีวิธีการที่เราจะรักษาคนเก่งๆไว้ก็น่าจะดีมากกว่า แต่เราจะรักษาคนเก่งได้ไงถ้าเราไม่รู้ว่า อะไรบ้างที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเก่งๆอยากจะจากองค์กรของเราไปนะ EP นี้จะชวนให้ท่าน ทราบว่า มันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ มักจะทำให้ ผู้จัดการหัวหน้างาน ไม่สามารถรักษาพนักงานคนเก่งไว้ได้นะครับ ผมขอหยิบ มาให้ฟังสัก3เรื่อง4เรื่องก็แล้วกันนะครับ มาดูเรื่องแรก เรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่า เป็นเพราะแนวทางของเขา กับแนวทางของหัวหน้ามันคนละอย่าง เขาอาจจะมีความคิดเห็นเขาจะมีมุมมองในการทำงานที่แตกต่างกันไปเช่น เขาอยากทำงานที่ มัน งานที่ขั้นตอนไม่เว่นเวอร์ ไม่ต้องว่ากันตามระเบียบกติกาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่หัวหน้าก็จะเอาแบบนี้แหละก็ทำแบบนี้แหละ กระบวนการขั้นตอนมันก็เป็นแบบนี้แหละคือมันโอเคครับสำหรับงานที่มันรูทีนมากๆอะ แต่น้องๆหลายๆคนที่เขาเป็นคนเก่งเขามีฝีมือเนี่ย เขาก็อยากจะปรับปรุงพัฒนาให้ขั้นตอนมันกระชับ ไม่อิงกับกฎระเบียบอะไรต่างๆมากเกินไปไม่ใช่ว่าการมีกฎระเบียบมันไม่ดีแต่มันอาจจะทำให้เขา รู้สึกว่ามันเยอะ ตรงนี้ มันก็จำเป็นความจำเป็นเนาะที่เรากับลูกน้องเนี่ยคงจะต้องคุยกันว่าจุดลงตัวของมันเป็นประมาณไหน ถ้าขั้นตอนกระบวนการทำงานอะไรที่มันเป็นข้อกำหนดของลูกค้าข้อกำหนดของระบบมาตรฐานคุณภาพเนี่ย มันจะต้อง follow ตามนั้นเราคงต้องชี้แจงเขาให้รู้ว่า กระบวนการขั้นตอนมันเป็นประมาณนี้ มันจะไปแบบพลิกแพลงพิสดารให้มันแตกต่างจาก ข้อกำหนดมาตรฐานแบบนี้มันก็คงจะไม่ได้ผมคิดว่าถ้าอธิบายไปถ้าคุยกันนะมันก็พอที่จะเข้าใจกันแล้วไปต่อกันได้นะ ตรงกันข้าม มันจะไม่มีคำบอกเล่าหรืออธิบายแบบนี้มาเลยสิก็ทำตามพี่สั่งก็แล้วกันทำตามแบบนี้ไป เด็กลูกน้องท่านเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกหงุดหงิดนะ บ่อยครั้งเข้านานวันเข้าเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นไดโนเสาร์ หรือเราเนี่ยไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเลยหรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่สามารถอธิบายหรือโน้มน้าวเขาให้ไปในเวที่มันจะต้องเป็นตามข้อกำหนดอะไรต่างๆนั้นได้นะ อันนี้น่าคิดนะครับ อันถัดไปผมคิดว่า เขา ทำงานแล้วไม่ตรง กับความเติบโตที่เขาต้องการนะในมุมมองผมนะ คือคนเก่งๆเนี่ย เขาก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่เพราะว่า งานมันท้าทายมากกว่า งานมันตรงกับความสามารถเขามากกว่า เขาสามารถที่จะ contribute ให้กับงานได้มากกว่า หรือ เงินเดือนค่าตอบแทนมันมากกว่า แต่เงินเดือนผมว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกสำหรับคนเก่ง อาจจะเป็นเรื่องงานที่มันแมทช์กับเขามากกว่า แต่องค์กรไม่ได้หยิบยื่นให้เขาเลยฮะ หรือเราอิกนอเราเพิกเฉย แล้วเราจะไปคุยกับเขาตอนที่เขาคิดจะลาออกเนี่ย บางทีน้องๆก็จะบอกว่าทำไมพี่ไม่คุยเรื่องแบบนี้หรือไม่รั้งเขาไว้ตอนที่เขายังไม่คิดจะลาออกล่ะ ผู้จัดการหลายๆคนพอลูกน้องมือดีมาลาออกบอกว่าเอ้ยจะรีบไปไหนจะออกไปไหนเดี๋ยวมาคุยกันก่อน เงินเดือนต้องการจะเพิ่มเท่าไหร่หรืองานที่ ท้าทายเนี่ยอยากได้แบบไหนเดี๋ยวพี่จัดให้ได้ ไม่อยากให้ลาออกไปตอนเนี้ย น้องก็อยากจะบอกว่าแล้วทำไมพี่ไม่จัดให้ก่อนหน้าที่หนูจะมาหรือผมจะมาบอก พี่ว่าจะลาออกแล้วพี่ นี่น่าคิดนะครับ บางทีเรารู้สึกว่าเด็กมันเก่งนะ เราก็จะให้เขาขวนขวาย เรียนรู้หรือทำงานอะไรต่างๆด้วยตัวเอง แล้วเราก็ pay attention ไปเด็กที่ไม่ค่อยเก่งซึ่งมันไม่ผิดครับแต่มันไม่พอที่จะรั้งเขาไว้ได้ นั่นเองนะฮะ อันนี้สำคัญมาก อีกเรื่องนึงผมคิดว่า ลูกน้องคิดจะลาออกลูกน้องเก่งๆนะที่คิดจะลาออกเนี่ยเพราะเขาไม่เชื่อถือเขาไม่ศรัทธาเรา ที่ว่าไม่เชื่อถือที่ไม่ศรัทธาเราเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นเพราะ เราอาจจะเลือกปฏิบัติก็ได้ หรือเราอาจจะ take care กับลูกน้องคนที่ผลงานไม่ค่อยดีใช้เวลาเยอะมากแล้วเราก็ ignore เขาหรือไม่ค่อยสนใจเขาเหมือนที่ผมคุยฟังไปเมื่อสักครู่ แปลกนะที่ลูกน้องเก่งๆเนี่ยมักจะรู้สึกขี้ใจน้อยนะอยากให้เราดูแล ผมว่าลูกน้องทุกคนแหละอยากให้เราดูแล อยากให้เรา pay attention หรือเอาใจใส่กับเขาสักนิดหนึ่งเพียงแต่ว่าลูกน้องเก่งๆอาจจะไม่บอกเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไป แต่ถ้ามันคับข้องใจเนาะ ความคับข้องใจมันอาจจะเกิดทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็สั่งสมมาจนถึงจุดหนึ่งที่เขามีทางเลือกที่ดีกว่าคือได้ offer จากองค์กรอื่นหรือเขาคิดว่า เขาน่าจะต้องไปเรียนรู้อะไรที่องค์กรอื่นองค์กรใหม่ละ เขาก็ไม่อยู่ แล้วท้ายที่สุดเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ย เราไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม หรือเราเลือกปฏิบัติ ในสิ่งที่เราไม่ควรจะต้องปฏิบัติ นะครับ อันนี้ความศรัทธาในตัวหัวหน้า มันก็จะลดลงไปตามส่วนแหละ ลดลงไปจนกระทั่งไม่อยากอยู่กับหัวหน้าคนนี้แล้วแหละนั่นคือ จุดที่ท่านคงจะต้องระมัดระวัง ผมสังเกตดูนะเวลาที่ ไปเป็นวิทยากรแล้วทำเวิร์กช็อปสอบถามว่า อะไรที่ทำให้ ลูกน้องรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยเป็นหัวหน้ายอดแย่ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าหัวหน้าเป็นหัวหน้ายอดแย่ก็คือ หัวหน้าที่เลือกปฏิบัติ หัวหน้าที่ ไม่ ดูความเหมาะสมในการดูแลลูกน้อง โอเคนะครับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะอ่ะเรื่องสุดท้าย อันนี้ผมว่าเยอะมากเลยเนาะ ลูกน้องที่ ลาออกไปลูกน้องมือดีนะที่ลาออกไปเนี่ย เพราะว่า หัวหน้าไม่เคยชมอ่ะ แต่เวลาทำผิดหรือผิดพลาดมาเนี่ยติติงกันไม่เคยลืมเลยทีเดียว ผมว่าคำชมเชยหรือว่า recognition นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก สำหรับคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แม้เราจะคิดว่าลูกน้องเก่งๆเขาก็เก่งในตัวของเขาอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องชมอะไรเลยเพราะว่าเรามาทำงานหาเงินเหมือนกัน แต่การมีหัวหน้าสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากความคาดหวังที่เขามีกับพ่อแม่เขาที่อยากให้พ่อแม่ชมตัวเขาบ้าง ว่าเขาเก่งเขาดีเขามีฝีมือเขาน่ารักโน่นนี่นั่น ลูกน้องก็ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่า ลูกน้อง อาจจะไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องแบบนี้เพราะคิดว่า มันหน้าที่ของหัวหน้าปะมันเรื่องที่หัวหน้าจะต้องรู้เป็นเรื่องที่ผู้จัดการจะต้องเข้าใจใส่ใจปะ ก็เลย ไม่บอกให้เรารู้ว่าเอ้ยพี่ต้องชมผมหน่อยนะ พี่ต้องชมหนูบ้างนะ แต่มันเป็นหน้าที่เชิงการบริหารหรือสิ่งที่ต้องทำ ในเชิงการบริหารจัดการที่มันจะสร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้อง มันต้องชมแต่ปัญหาในท้ายที่สุด ที่ลูกน้องคนเก่ง ลาออกไปจากองค์กรของเราเรื่องที่สำคัญมากคือ ทำงานโดยไม่รับคำชมจากท่านเลย หรือนานๆครั้งจะได้รับคำชมอย่างเนี้ยจนกระทั่งเขาคิดว่า แหมหัวหน้าเนี่ย ชมใครไม่เป็นน่ะเป็นแต่ด่าเป็นแต่ติ แบบนี้มันก็ไม่มีใครอยากทำงานด้วยไงโดยเฉพาะคนเก่ง ผมคุยให้ฟังไปเสมอว่าคนเก่งมันมีทางไปอ่ะ พอมีทางไปความรู้สึกอยากจะอยู่กับเรานานๆเนี่ยผมว่ามันก็ลดน้อยถอยลงไปตามส่วน ตรงกันข้ามน่าคิด ว่าคนที่ไม่คิดจะจากท่านไปไหนเลยอ่ะ คือคนที่ท่านต้องการจริงหรือไม่นะครับ หลายเรื่องที่ได้คุยให้ฟังไปเนี่ย บางทีก็จะปรากฏจาก exit interview บางที ก็จะเป็นประสบการณ์ของท่านที่อาจจะเจอคล้ายๆกับผมแต่สิ่งที่สำคัญ ผมไม่ได้คิดว่าท่านจะไม่รู้เรื่องที่คุยให้ฟังมาหรอก แต่สิ่ง ที่ห้ามลืมเลยคือ ท่านทำมันหรือเปล่า หรือเรื่องไหนที่ท่านไม่ควรทำ แล้วท่านไปเผลอทำมันหรือไม่เท่านั้นเองครับ